ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องนะครับแบบ 27 ตารางเมตรนะครับ เป็น Studio นะ อยู่ที่ Life Asoke Rama9 นะ ก็เป็นคอนโดที่ location ดีแล้วก็ราคาดีนะ ห้องนี้ 27 ตารางเมตร ขนาดไม่ได้ใหญ่นะฮะ แต่เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันว่า มันตกแต่งมายังไงนะ โซนแรกก็จะเป็นครัวนะ ครัวนี่เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เป็นครัวของโครงการนะครับ แต่ว่าจะมีโซนตรงนี้จะมีเพิ่มตู้รองเท้านะ อย่างตู้รองเท้านี่ก็เป็นแบบเอียงเก็บของ นะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้เยอะใช่ไหมดังนั้นก็เป็นตู้รองเท้าแบบเสียบนะ อันนี้ก็ซื้อไอเกียนะครับ ไม่ได้แพง แต่ว่าฟังก์ชันมันได้ นะครับ ถัดมานะครับ ครัวที่เนี่ยมันได้เป็นครัวปิดนะ ก็คือสามารถที่จะปิดประตูบานเลื่อนได้ นะครับ เป็นบานเลื่อน 3 ตอน พอปิดก็ทำครัวจริงจังได้นะครับ ซึ่งโอเค ที่ตรงเนี้ยมันอาจจะมีคนจีนมีอะไรมาเช่าเนี่ยเขาชอบทำครัวจริงจังนะครับ ทีนี้มาดูในส่วน living แล้วนะครับ อย่างที่บอกมันเป็น Studio นะ ทางเข้ามันอาจจะแคบ แต่พอเข้ามาแล้วมันระเบิด space นะครับ อย่างในโซนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเตียงต่อกับโซฟานะครับ แล้วก็มีทีวีมี daybed เดี๋ยวพามาดูกันนะฮะ ในส่วนของหัวเตียงนะครับ เตียงเนี่ยเราวางเตียงแบบ 5 ฟุตนะครับ เพราะว่าด้วยสเกลห้องมันบังคับว่าจะต้องเป็น 5 ฟุต แต่นะครับในการตกแต่งเนี่ยเรากรุ skirt รอบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skirt วิ่งจากสุด มุมถึงสุดมุมเลย แล้วก็ skirt เนี่ยก็จะเป็นไม้ซี่ๆนะครับ เป็นลายไม้ซี่เพื่อให้มันดูมี texture นะ ห้องนี้ งบแต่งไม่ได้เยอะนะครับ ห้องนี้งบถือว่าถ้าในระดับงานที่ทำนี่งบถือว่าน้อย แต่ว่าเราพยายามทำให้มันน้อยแต่ได้มากนะครับ ก็ทำ skirt ให้มันเป็นตกแต่งมีไฟสาดขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันเป็นปูนเลยนะ นี่เป็นผนังปูนของโครงการเลย แล้วก็ติดคิ้วนะครับ3เส้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเดี๋ยวมีกระจกเดี๋ยวค่อยพาไปดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของหัวเตียงนะ หัวเตียงเนี่ยเราก็มีการบิ้วเป็นชั้นเก็บของไว้ตรงนี้ แล้วก็มีการแยกไฟนะฮะ อย่าง ไฟตรงนี้ก็เปิดปิดตัวหัวเตียงนี่นะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็เปิดปิด skirt นะครับ ก็พยายามทำฟังก์ชันให้มันใช้งานได้ นะครับถัดมาจากหัวเตียงนะ หัวเตียงก็คิดว่ามันเป็นงานตกแต่งให้มันดูสวยด้วย แล้วก็เป็นฟังก์ชันด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของโซฟานะ ตัวโซฟาก็วางอยู่ปลายเตียง นะครับ โซฟานี่ผมก็ไปเลือกไซส์ให้มันอยู่ประมาณ1.50 เมตร 1.60 เมตรให้ไซส์เนี่ยมันเท่ากับฐานเตียงนะครับ ให้มันเท่ากับเตียง queen size นะครับ เพราะว่าวางแล้วมันจะได้ไม่กินพื้นที่ เพราะว่าถ้าวางโซฟาใหญ่ไปก็เปลือง นะครับ โอเค ถัดจากโซฟานะ โซฟานี่ก็นั่งสบายนะครับ ถัดจากโซฟาก็จะเป็นโซนของตู้ทีวีนะฮะ ตรงตู้ทีวีเนี่ยมันจะเป็นตู้ทีวีที่แปลกกว่าปกติที่ผมทำนะ เพราะว่ามันเป็นตู้ทีวีบวกกับตู้เสื้อผ้ามารวมกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะ ในส่วนของตู้ทีวีนะครับ ก็เป็นตู้ทีวีเรียบๆนะ top หินเป็นหินอ่อน white Vallacus นะครับ แล้วด้านล่างของตู้ทีวีเนี่ย เราก็มี เป็นช่องเปิดนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ที่ผมทำนะ ตู้ทีวีก็จะลอยขึ้นมาประมาณ 15 เซนแล้วก็มีซ่อนไฟนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตู้โชว์นะครับ ตู้โชว์ก็ซ่อนไฟลงมาด้านล่าง พอเราไม่ได้ดูทีวีหรืออะไรมันก็จะดูสวยนะครับ แล้วก็อย่างทีวีเครื่องนี้ผมก็เลือกมาให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลือกแบบทีวี 55 นิ้วเลยให้มันใหญ่ เพราะว่าระยะดูทีวีเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับ เราก็วางทีวีให้มันใหญ่เต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับก็จะเป็นตู้โชว์นะ ตัวตู้โชว์เนี่ยก็เปิดมาจะเป็นบานใสใสแบบชานะครับ เป็นกรอบสีดำนะ แล้วก็เปิดมาก็เก็บของด้านบนได้ แล้วก็มีไฟส่องลงมานะครับ อย่างตัวของเรื่องไฟซ่อนต่างๆเนี่ยเราก็เปิดปิดได้นะ นี่เปิดปิดนะครับ โอเค ถัดมาตู้ฝั่งสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ อย่างนี้เปิดมาป๊าบนี่ถ้าเพื่อนๆมองก็เป็นราวแขวนเสื้อ เป็นลิ้นชักนะครับ ก็พยายามใส่ฟังก์ชันนะ แล้วด้านบนก็เป็นช่องเก็บของนะ ก็เก็บหมอนเก็บชิ้นอะไรที่มันใหญ่ๆ ฝั่งนี้ก็เป็นตู้แล้ว ฝั่งนี้ก็ยังเป็นตู้เสื้อผ้าอีกนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นราวแขวนเสื้อ2ราวเลยนะครับ แล้วด้านบนก็เป็นช่องเก็บของเหมือนกันนะ ก็พยายามวางฟังก์ชัน เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าละ ห้องนี้ก็ต้องเก็บซ้ายขวาของตู้ทีวีนี่แหละ ลงตัวดี แล้วพอปิดปุ๊บ สังเกตพวกเส้นดำพวกนี้มันก็จะเป็นกรอบทำให้งานบิวเราเนี่ยมันดูครบดูสมบูรณ์ด้วยนะครับ ก็เป็นการออกแบบให้สีไม้กับสีดำเนี่ยมันตัดกันนะครับ มันก็ดูเป็นทรงขึ้นนะ ส่วนด้านหลังนะครับ ผนังนี้ก็เป็นอีกผนังหนึ่งที่ลงทุนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าผมว่ามันได้ Impact ก็คือฝั่งเนี้ยมันเป็นผนังปูนใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ได้ติดกับเตียง ไม่ได้ติดอะไร เราใส่กระจกเงานะ อันนี้ใช้กระจกเงาธรรมดาเลย เพราะว่าใส่กระจกเงาเข้าไปปั๊บเนี่ย มันช่วยสะท้อนวิวฝั่งนี้นะครับ มันจะทำให้ห้องเนี่ยมันดูกว้างขึ้นแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จุดต่อกระจกก็ต่อกระจกแนวเดียวกับตู้ด้านบนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น detail ที่สั่งช่างให้ทำมานะครับ โอเค ถัดมาเดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของห้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันด้วย แล้วก็เป็นการตกแต่งที่ดีด้วยนะครับ อย่างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่อยู่ริมหน้าต่างนะ ต้องบอกว่าตรงนี้หน้าต่างมันไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าเราวางม่านวางอะไรไว้ให้มันเต็มนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตม่านมันจะอยู่จากสุดซ้ายสุดถึงขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็จากล่างสุดถึงบนสุดเลย เพื่อให้มันดูมันเต็มนะฮะพวกรางม่านต่างๆนะเราก็มีซ่อนไฟ LED ข้างบนด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะ ฝั่งนี้เราก็วางเป็นโต๊ะทำงานไว้ให้นะ อย่างโต๊ะทำงานเนี่ยก็เป็น top หินอ่อน white วาลคัสนะครับ เพราะว่าใช้ทำงานได้ ใช้นั่งกินข้าว ใช้นั่งอเนกประสงค์ได้นะ แล้วก็มี stool ให้ นี่นะครับ stool ก็แบบนี่โชว์ทุกคลิป อันนี้ชอบมากนะ เปิดได้เก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลิ้นชักนะเป็นลิ้นชักก็ ทำงานเก็บของได้ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ยังมีชั้นโชว์ด้านบนนี่นะชั้นโชว์ก็จริงๆเอาไว้วางของใช้งานก็ได้แหละไม่ต้องวางของโชว์หรอกวางอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรที่เราหยิบใช้หรือกระดาษอะไรเงี้ยก็วางด้านบนได้นะครับถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นโซนของ daybed นะเนื่องจากว่าในพื้นที่ area ตรงเนี้ยมันค่อนข้างกว้างนะนี่ก็คุยเจ้าของเขาก็อยากให้มันมีโซนที่มานั่ง relax ริมหน้าต่างนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวที่มันตอบโจทย์นั่นเลยนะครับก็เป็น daybed นะนั่งแล้วก็ มองออกไปเนี่ยเปิดหน้าต่างก็จะชมวิวเมืองเท่ๆไปเลยนะครับ นะแล้วก็ด้านล่างนะด้านล่างของตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของนะเป็นลิ้นชักเปิดมาก็เก็บของยัดของยัดอะไรเข้าไปข้างใต้ได้นะคืออยู่คอนโด 27 ตารางเมตรเนี่ย พื้นที่อาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเราใส่ฟังก์ชันเก็บของไว้ให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของ หัวเตียงนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนี่ตรงนี้เนี่ย daybed มันก็จะมาจบกับเป็นโต๊ะข้างเตียงนะครับโต๊ะข้างเตียงนี่ก็ วางเอาไว้เป็น built-in เลยนะเชื่อมติดกันนะครับแล้วก็อย่างตัวโคมไฟนะอย่างที่บอกว่า งานไอ้ built-in เราเนี่ยมันอาจจะเป็นสีไม้ๆใช่ไหมแต่ตัวโคมไฟเนี่ยผมใช้โคมไฟหินอ่อนนี่เห็นไหมมันเป็นหินอ่อนแล้วก็มีสีทองตัดนิดนึงนะครับมันก็จะดูป๊อปแล้วก็ดูมันจะมีความ luxury เกิดขึ้น นะครับแล้วเราก็มีการแยกสวิตช์ไฟนะครับ โอเคถัดมาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะก็คือกระจกเงาเราจะค่อนข้างวางกระจกเงาในส่วนที่มันเป็นเหมือนส่วนสำคัญนะเป็น strategic การวาง กระจกนะก็ตรงนี้ก็วางกระจกให้มันอยู่ริมหน้าต่างนะครับเพราะว่ากระจกเงาตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็กระจกเงานี้ก็ใช้กระจกเงาชานะครับเป็นสีชา grey Euro grey นะครับให้มันดูหม่นๆนิดนึงจะได้ไม่จ้าเกินไป นะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับโซน living bedroom แล้วก็ dining นะอยู่ด้วยกันหมดก็ถือว่าเป็น Studio นะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็น 27 ตารางเมตรที่จัดสรรพื้นที่มาได้โอเคนะทีนี้ถัดมาอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะก็จะเป็นห้องน้ำนะ อย่างห้องน้ำเนี่ยก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะตามสไตล์ AP ห้องน้ำเป็นห้องน้ำทำแบบสำเร็จรูปยกพื้นขึ้นมานะครับห้องน้ำกว้างเลยแหละมีอ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์แล้วก็โซน shower นะครับโซน shower ก็ เข้าไปได้อะนะพื้นที่โอเคผมว่าห้องนี้เป็น 27 ตารางเมตรที่กำลังดีอะนะคือใช้งานได้สบายๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการตกแต่งห้องนะครับแบบ Studio 27 ตารางเมตรนะก็ต้องบอกว่าโดยพื้นที่แล้วเนี่ยห้องมันไม่ได้ใหญ่มากมายนะแต่ว่าเราก็พยายามจะ integrate function เข้าไปทั้งหมดนะฮะโดย 1 คือมันต้องสวยนะฮะความสวยมันก็เกิดจากอย่างพวกไม้ซี่อย่างพวกอะไรพวกเนี้ยอย่างคิ้วต่างๆเนี่ย มันต้องสวยนะครับมันก็ทำให้ห้องมันสวย 2 คือต้องเก็บของได้ นะครับพวกตู้เสื้อผ้าใต้ daybed ลิ้นชักอะไรต่างๆเราทำให้เก็บของได้หมดนะครับมันก็จะสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็อย่างที่3ก็คือมันต้องประหยัด cost นะครับอันนี้ก็พยายาม save เงินให้ลูกค้านะอย่างเช่นสีเสือก็ใช้สีเดิมอย่างเงี้ยนะหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ก็เลือกเฉพาะที่มันจำเป็นแล้วก็ ไม่ใช้หินอ่อนไม่ใช้อะไรที่มันหวือหวาเกินไปตรงไหนไม่จำเป็นต้องกรุผนังก็ไม่กรุนะครับก็พยายาม balance ให้ลูกค้าด้วยนะก็ประมาณนี้สำหรับการตกแต่งห้องที่ Life Asoke Rama9 นะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีห้องอยากจะให้ผมไปตกแต่งผมทิ้ง contact ไว้ใน description แล้วก็ contact กันเข้ามาได้นะฮะโทรมาจะไลน์มาได้หมดนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับช่อง Why I Buy This Condo ให้กับเพจ Why I Buy This Condo ด้วยนะฮะ นะวันนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยวยังไงทุกๆอาทิตย์จะพยายามเอาห้องใหม่ๆมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันละกันวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ